สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็วันนี้ ขอทำในเรื่องของการตอบคำถามเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับของมะม่วงเนี่ย ในช่วงฤดูนี้ก็คือสมาชิกเนี่ยเราทำมะม่วงนะครับแล้วก็เขาปลูกมะม่วงกันนะครับช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงที่ติดดอกนะครับเป็นช่วงที่ต้นโตแล้วแล้วก็เริ่มเข้าสู่ระยะการทำผลเนี่ยหลายท่านนะครับก็มาตั้งคำถามไว้ว่าทำไมช่วงมะม่วงแทงช่อดอกถึงห้ามรดน้ำทางดินนะครับวันนี้ขอตอบคำถามดังนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของการรดน้ำให้น้ำมะม่วงทางดินสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่อย่าไปให้จนชุ่มนะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่จะเห็นดินนี้คือให้จนชุ่มแฉะแต่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ปลูกฝรั่งหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปลูกมะม่วงตรงนี้แต่จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าให้จนชื้นแฉะแบบนี้ไม่สมควรจะให้นะครับ แล้ว สาเหตุที่สองก็คือ พอ ในเรื่องของ ให้น้ำไปแล้วเนี่ย มันจะไปทำอะไรบ้างส่งผลอะไรกับมะม่วงเราบ้างหนึ่ง มะม่วงกำลังจะแทงช่อดอกเลยนะครับแล้วพอมาเจอน้ำเราไปให้ชุ่มโชกจนเกินไปเพราะว่าอะไรครับด้วยความสงสารของเจ้าของ เห็นมะม่วงขาดน้ำมันเข้าหน้าแล้งแล้ว มะม่วงออกช่อดอกแบบนี้เลย เนี่ยแบบเนี้ย ให้น้ำพึมเข้าไปเรียบร้อยครับกรณีนี้คือเนี่ย ผมยกตัวอย่างของจริงให้เห็นก็คือแต่มันเป็นต้นเล็กแหละผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันติดดอกแล้วแต่ไว้ลูกหรอก แต่บังเอิญมันได้น้ำจากกองตรงนี้เนาะเนี่ยให้เห็นก็คือเรามาเล่าสู่ความจริงเล่าความจริงกันก็คือมันได้น้ำจากพวกต้นไม้ที่ผมชำไว้เนาะ แล้วคราวนี้มันก็บอกว่าเออก็อยากจะออกลูกให้เจ้าของกินบ้างแหละแต่ก็เฮ้ยได้ไนโตรเจนมาก็ ออกดอกด้วย ออกใบด้วยตรงนี้ ตรงนี้กลายเป็นใบอ่อนนะครับตรงนี้กลายเป็นใบอ่อนตรงนี้เป็นเป็นดอกที่ออกมาตูมแล้วก็มีแซมใบมาด้วยก็อันเนี้ยให้พามาดูของจริงเลยก็คือมันจะได้ไนโตรเจนจากน้ำครับ สังเกตง่ายๆเลยอ่ะต้นไม้ทุกอย่างนะครับเรารดน้ำหน้าแล้งเนี่ยยิ่งถ้าน้ำเป็นน้ำบ่อบาดาลนะครับ ต้นไม้เนี่ยจะไม่ได้ค่อยแตกอะไรมากมายสังเกตไหมครับ หนึ่งช่วงที่ฝนเราตกใหม่ๆเขาบอกว่าโอ้โหเราเนี่ยหอมกลิ่นดินแล้วก็ หลังๆมาพอฝนตกเรื่อยๆพวกต้นไม้พวกอะไรนี้จะปลิใบแทงใบใหม่ออกมาแตกสวยงามเพราะว่าอะไรในน้ำฝนมันมีไนโตรเจนไงครับในน้ำที่เราเอามาใช้ก็เหมือนกัน เราถึงไม่ควรมาให้น้ำมะม่วง จนมันชุ่มแต่ถามว่ามันขาดได้ไหมก็ไม่ควรขาดอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ช่วงที่มะม่วงแทงช่อก็ต้องการขอน้ำบ้าง แต่ไม่ควรไปให้ชุ่มเช่นการให้น้ำนะครับ ทางของผมเอง จะให้น้ำ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งโดยการที่เรียกว่าเป็นการโชยน้ำก็คือให้น้ำรอบต้นห่างมาประมาณสักหนึ่งเมตรแต่ให้แค่ผิวดินเนี่ยมันเปียกไม่ใช่ว่าลดจนมันชุ่มลงไปข้างล่างจนมันไปถึงราก แล้วมันก็ดูดน้ำขึ้นมา กลายเป็นใบอ่อนนะครับก็วันนี้พามาอยู่ใกล้ๆเคสเพื่อเรียนรู้แล้วก็ชี้นำว่าการที่ไม่ไม่ควรให้น้ำในช่วงมะม่วงออกดอกเนี่ยมีผลเสียอย่างไรนะครับแต่พอเรางดน้ำแล้วให้น้ำที่ถูกต้องเหมือนที่ผมบอกเห็นไหมครับ เรามาดูผลพิสูจน์ว่า มะม่วงตรงนี้นะครับมะม่วงตรงนี้เป็นมะม่วงที่ปลูกอยู่ในเข่งเนาะ ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควร แต่ถามว่าในเข่งเนี่ยบางคนก็บอกว่าเออมัน ไม่เหมือนลงดินแต่คือใกล้ๆกันก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าตะกี้เรามาจากต้นที่ผมปลูกลงดินกับต้นอยู่ใกล้กระถางแต่อันเนี้ยให้น้ำตามที่ผมบอกไปเลยก็คือสัปดาห์นึงเนี่ยผมจะมาฉีดครั้งหนึ่งจนกว่า ผลจะเริ่มใหญ่เนี่ยใหญ่ประมาณนี้นะครับถ้าใหญ่ประมาณนี้เริ่มได้ละ ให้น้ำได้ตลอดครับอาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับแล้วก็เสริมด้วยแคลเซียมนะครับเนี่ยอันนี้ไม่รู้ตากล้องถึงไหมเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับเป็นพวงเลย อันนี้เป็นมะม่วงซีซือซีซือนะครับซีซือหรือว่าสาวงามไซซีครับปีนี้จะบอกว่า มาเป็นพั่วเลยครับ ดกมากอันนี้น่าจะเป็นกุ้ยเฟยนะครับเพราะลูกไม่ยาว อันนี้เป็นกุ้ยเฟยตรงดงนี้น่าจะมีกุ้ยเฟยเออร์วินมายาแล้วก็หงหลง กิมหงอะไรเงี้ยครับข้างๆบ้านจะเยอะมีมะม่วงที่ เป็นพันธุ์ต่างประเทศแล้วเราเอามาปลูกก่อนแล้วก็เพื่อที่จะได้ดูแลใกล้ๆบ้านนี้มีเยอะปีนี้ได้ได้หลายอย่างบางทีหลายท่านอาจจะไม่รู้จักไอ้พวกมะม่วงแปลกๆอย่างมะม่วงกัดจุอะไรเงี้ย เอ๊ะมันคืออะไรกัดฮาล็อกอย่างเงี้ย หงหลานอย่างเงี้ยนะครับมีหลายตัวที่ผมแอบเอาเอามาปลูกแล้วก็ มันเริ่มให้ช่อดอกในช่วงของปีนี้แหละนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูตัวอย่างของจริงและพามาตอบคำถามเนาะเพื่อให้ ทุกท่านเนี่ยได้เอาไปกลับไปทำจะได้ถูกต้องก็คือ ทำไมถึงไม่ควรให้น้ำมะม่วง ในช่วงมะม่วงแทงช่อดอกนะครับก็ได้คำตอบกันไปครบแล้วนะว่าสรุปกันตอนสุดท้ายเผื่อแบบทั้งวิดีโอมาแล้วเออพอฟังมาแล้วขอเป็นข้อสรุปตอนสุดท้ายก็คือถ้าเราให้น้ำไปนะครับมะม่วงจะได้ไนโตรเจนพอได้ไนโตรเจน จะไม่ติดผลนะครับมันก็จะสลัดลูกทิ้งนะครับแล้วก็จะแตกใบอ่อนนะครับเป็นตัวอย่างที่ตากล้องเนี่ยเขาได้พาซูมไปดูก็ได้เห็นของจริงแล้วว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมก็ต้อง ให้ในเรื่องของวันตรุษจีนนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยนะครับเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็เป็นลูกหลานเจ๊กกบฏเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยยายชอบเรียกไอ้เจ๊กกบฏเจ๊กกบฏอย่างนี้ก็คือยาย ผมเองเนี่ยนะครับก็คือเป็น เขาเรียกว่าผู้มีคุณกับผมมากก็คือว่าได้เกษตรมาเนี่ยก็เพราะยายนี่แหละจับหลานคนนี้นะครับไปลงทำลงเกษตรตั้งแต่เล็กแต่น้อยไปหยอดเม็ดข้าวโพดอะไรเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าประวัติให้ฟังว่าเฮ้ยทำไม ผมมาอยู่จุดนี้ได้ทำไมถึงรู้เรื่องเกษตรขนาดนี้ หลายๆคนอาจจะไม่ทันใช้ควายไถนาแต่ผมทันผมว่าเห็นหน้าตาอย่างนี้ ทันควายไถนานะครับเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ก็วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ